นั่นมันคาร์ซีทนี่ ได้ข่าวว่าช่วงนี้ราคาแพง เฮ้ย ได้ตังค์ไปซื้อยาเยอะแยะเลย เฮ้ย
เดี๋ยวเฮ้ยขโมยเหรอเฮ้ยขโมย โอ้โหโจรเอามา ซื้อคาร์ซีทมาใหม่เนี่ยช่วงเนี้ยถ้าใครมีเด็กเล็กแล้วไม่ให้นั่งคาร์ซีทเนี่ยโดนจับแต่น้องเจเคเข้าใจไหมเออเดี๋ยวพ่อติดคาร์ซีทก่อนนะเอ้ยเอ้ย อืมอ่ะเดี๋ยวติดคาร์ซีทก่อน อ้ยอ่ะ อืม อ่ะติดก่อนเดี๋ยวหนูนั่งตรงนี้นะ
เฮ้ย เฮ้ย ฉันอยากยาฉันไม่มีเงินไปซื้อแล้ว เฮ้ยนั่นมันคาร์ซีทนี่ ได้ข่าวว่าช่วงนี้ราคาแพง เฮ้ย ได้ตังค์ไปซื้อยาเยอะแยะเลย เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวพ่อติดแล้วนั่งนะ เอา ไม่นั่งคาร์ซีทด้วยหนูจะไปเล่นเหรอลูกอืมอ่าไปเล่นก่อนก็ได้ไปแล้วเดี๋ยวค่อยมานั่งไปเออ ตรงนี้ไม่ล็อกก็ได้ไม่เป็นไรมั้ง ไปไปเล่นสนามเด็กเล่นกันไปพ่อพาไปเล่นที่สนามเด็กเล่นนะ อ่า อืมวัยรุ่นแบบนี้มีด้วยเหรอแถวเนี้ยอ่ะไปไปเล่นไปอึ๊บเชียง
โอ้ <laughs> คาร์ซีท น่าจะขายได้ราคางามๆ
น้องเจเค มานี่เร็ว อ๋อหิวน้ำไหมเนี่ยเอ้า
อ้าวเจเค
นี่ อาสุมาพอดีเลย
สวัสดีค่ะ
สุเดี๋ยวพี่ฝากเล่นกับน้องเจเคก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำให้น้องเจเคที่รถก่อน
โอเคค่ะได้ค่ะ
โอเคเล่นกับอาสุนะ เฮ้ยทำไมประตูเปิดอยู่เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยขโมยเหรอเฮ้ยขโมยขโมยคาร์ซีทโอ้โหโจรเอามา โอ้ยจะวิ่งตามต่อดีไหมเนี่ย แต่อย่างน้อยได้คาร์ซีทคืนแล้วโอ้ช่วงนี้เนี่ยแสดงว่าเศรษฐกิจแย่จริงเฮ้ยคาร์ซีทก็ราคาแพงอยู่ด้วยต้องมีโจรมาขโมยคาร์ซีทเลยเพราะว่ายังไงก็ขายได้ เฮ้ยทุกคนครับช่วงนี้เนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีนะครับแล้วก็ยิ่งมีมาตรการใหม่ให้เด็กต่ำกว่าหกขวบนั่งคาร์ซีทแล้วด้วยเนี่ยมันก็ลำบากนะครับทางที่ดีก็คืออยากให้รัฐนะครับได้ช่วยให้คาร์ซีทราคาถูกหน่อยเด็กทุกคนจะได้มีนั่งและก็มีความปลอดภัยนะครับและก็อย่าลืมล็อกรถก่อนทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะอยู่ใกล้ๆหรือว่าอยู่ที่ไหนและสุดท้ายอย่าไปขโมยคาร์ซีทใครนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวี <laughs> บ๊ายบาย